เส้นทางสาย R10 เป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อภาคตะวันออกของไทยไปยังประเทศกัมพูชาและประเทศเวียดนามนะคะเป็นเส้นทางที่มีสินค้าเกษตรสำหรับการส่งออกด้วยความสำคัญเส้นทางสายนี้สำหรับไทยและอาเซียนเป็นอย่างไรนะคะไปติดตามใน Asean Connect วันนี้คุณทิวลิปนาคสมภพเรารายงานจากจังหวัดตราดค่ะ
ASEAN Connect วันนี้นะคะ เราอยู่นอกสถานที่กันที่จังหวัดตราดสุดภาคตะวันออกของประเทศไทยค่ะ หลังจากที่เราคุยกันมาหลายครั้งแล้วนะคะ ถึงความสำคัญของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างจังหวัดตราดกับเกาะกงและเส้นทาง R10 นะคะ สัปดาห์นี้ ASEAN Connect จะพาคุณผู้ชมมาสำรวจเส้นทางสำรวจความสัมพันธ์ ความสำคัญของประชาชนของธุรกิจระหว่างจังหวัดตราดและเกาะกงค่ะ เดี๋ยววันนี้เราเข้าสายไปคุยกับอาจารย์อภิสารวานีกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณทิวลิปครับ
ค่ะ วันนี้อยู่นอกสถานที่ค่ะอาจารย์อยู่ที่จังหวัดตราด
สุดยอดเลยครับได้บรรยากาศดีครับ
<laughs> วันนี้เราก็จะคุยกันเรื่อง R10 ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับยังเป็น R10 ครับบนเส้นทาง ไทยกัมพูชา3ประเทศครับไทยกัมพูชา และก็เวียดนามครับ สิ่งที่จะชวนคุณทิวลิปคุยแล้วก็ชวนท่านผู้ชมคุยก็คือเรื่องของสินค้าเกษตรบนเส้นทาง
ค่ะ
R10 เราคุย R10 มาหลากหลายโอกาสทางธุรกิจ วันนี้ดูศักยภาพของสินค้าเกษตรบนเส้นทางของ R10 โดยเฉพาะยิ่งบนเส้นทางของประเทศกัมพูชาครับ เวลาเราพูดถึง R10 นี่นะครับมี4จังหวัดในประเทศกัมพูชานะครับ1เกาะกง2ศรีอนุวิล3จังหวัดแก๊บนะ4จังหวัดกำปอด นะฮะถ้าเราไล่เรียงสินค้าเกษตรสำคัญที่ใน4จังหวัดนี้มีศักยภาพก็น่าจะเริ่มจากข้าวก่อนนะครับ
Rice started rice farming
ข้าวนี่นะครับถือว่าเป็นสินค้าหลักในบรรดาพืชเกษตรทั้งหมดของกัมพูชา
raising a
คือรายได้ 70% ของกัมพูชานี่มาจากข้าวนะครับ
and sustainable.
คุณคิวริคงจำได้ท่านผู้ชมคงจำได้นะครับว่า ข้าวกัมพูชาเนี่ยได้รางวัลระดับโลกมาหลายครั้งเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
เบียดกันของข้าวไทยเลยนะครับพื้นที่ปลูกข้าวของกัมพูชาเนี่ยนะครับปลูกได้หลายจังหวัดแต่ว่าโซนที่เขาปลูกกันจริงๆเนี่ยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือกัมปอตจังหวัดแกบด้วยนะ แกบกัมปอต
แต่ว่ากำพลนี่คือเขาก็ดังพริกไทยไหมคะอาจารย์
โอ้กำลังจะเข้าสู่โหมดพริกไทยพอดีเลยครับผม
ค่ะ
พริกไทยนี่นะครับปลูกได้หลายจังหวัดเหมือนกันในกัมพูชานะครับแต่ที่เราได้ยินชื่อเสียงก็คือพริกไทยกัมปอตนะพบว่าทำไมพริกไทยกัมปอตจึงเป็นที่ขึ้นชื่อลือชานะมีชื่อเสียงโด่งดัง เพราะว่าเขาได้ GI ที่จังหวัดกัมปอต อันที่หนึ่งนะฮะ
อืมค่ะ
GI นะครับแหล่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ นะครับสองครับเขามีเรื่องของการทำการตลาดค่อนข้างดีครับก็คือว่า สหกรณ์การเกษตรที่ทำพริกไทยในกัมปอตเนี่ยครับไปร่วมมือกับภาคเอกชนในการทำตลาดในการหาช่องทางในการจำหน่าย
อืมค่ะ
มันของดีมันมีอยู่แล้วในตัวก็คือเป็น GI นะมาเติมเต็มด้วยการหาช่องทางในการจำหน่ายสินค้ามันก็ไปไกลเลยครับทีนี้ครับ นี่จังหวัดกำปอตจริงๆก็จะมีทุเรียนกำปอตที่อร่อยเช่นกันนะครับจังหวัดกำปอตนี่เป็นจังหวัดชายแดนนะฮะติดกับประเทศเวียดนามที่จังหวัดเกียนยาง
ค่ะ
นะครับผมขยับมาหน่อย
ค่ะ
<coughs> เป็นใน เสียนุวิล เสียนุวิลต้องบอกว่ามีลักษณะที่จริงๆจังหวัดกำปอตจังหวัดแก๊ปนะและก็เกาะกงเนี่ยมีสินค้าเกษตรหลายตัวนะฮะแต่เสียนุวิลเนี่ยนะครับค่อนข้างจะมีลักษณะพิเศษกว่าใน4จังหวัดอื่นใน3จังหวัดอื่น
ค่ะ
ก็คือว่าเสียนุวิลเนี่ยฮะเป็นแหล่งปลูกปาล์มน้ำมันฮะ
เอ๊ะเราไม่ค่อยได้ยินเรื่องปาล์มน้ำมันจากกัมพูชาเลยนะคะอาจารย์
แหล่งปลูกปาล์มน้ำมัน นี่แหละฮะนี่แหละฮะ ประเทศในอาเซียนเนี่ย3ประเทศที่ปลูกเยอะเนี่ยนะครับก็มีอินโดนีเซียมาเลเซียและประเทศไทยอันดับ4ก็ต้องยกให้กัมพูชา และที่ชัดเจนที่
อ่าค่ะ
location ชัดเจนอยู่ที่ไหนในกัมพูชาก็คือสีหนุวิลแหละครับ นะเป็นการให้สัมปทานจากรัฐบาลให้กับภาคเอกชน
ค่ะ
ภาคเอกชนก็จะมี ซึ่งจริงๆลักษณะนี่มันต่างกับประเทศไทยนะฮะประเทศไทยเนี่ยจะเป็นเกษตรกรรายย่อยที่ทำสวนปาล์ม แต่ของเสียนุวิลเนี่ยนะครับก็จะเป็นของกัมพูชาเนี่ยนะครับจะเป็นรายใหญ่โมเดลคล้ายๆกับมาเลเซีย
ค่ะ
รายใหญ่ก็จะเป็นของ <coughs> บริษัทกัมพูชา ร่วมทุนกับบริษัทไทย ได้สัมปทานจากรัฐบาลนะครับ บริษัทกัมพูชาร่วมทุนกับมาเลเซีย เพราะนั้นเนี่ยตลาดหลักๆของสินค้าน้ำมันปาล์มของประเทศกัมพูชาเนี่ยนะครับก็จะไปส่งไปจีน ส่งไปอินเดียส่งกลับประเทศมาเลเซียและก็ส่งไปสหภาพยุโรป นอกนั้นก็จะเป็นสินค้าอื่นๆไม่ว่าจะเป็นมะม่วงกล้วยนะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับผักก็กระจายอยู่ใน4จังหวัดนี้
ค่ะ อื
<coughs> สิ่งที่เป็นข้อคิดครับผมสิ่งที่เป็นข้อคิดก็คือว่า
ม
เราจะเห็นว่าสินค้าเกษตรที่เขามีอยู่เนี่ยนะครับใน4จังหวัดนี้นะครับเป็นสินค้าเกษตร อย่างเดียวเลย <coughs> ไม่มีการแปรรูป โอกาสของธุรกิจไทย น่าจะไปเสริมเติมแต่งโดยใช้ วัตถุดิบ ที่กัมพูชามีนะฮะที่จะทำธุรกิจและรวยไปด้วยกัน ครับคุณเทวิครับ
อืม ค่ะก็เหมือนกับอย่างที่เราย้ำกันทุกครั้งนะคะอาจารย์ว่าน่าจะ คิดนอกเหนือไปจากการแข่งขันใช่ไหมคะอาจารย์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านถึงแม้จะมีสินค้าคล้ายกันแต่น่าจะมองหาทางร่วมมือกันมากกว่าว่าจะทำยังไงถึงจะพัฒนาไปด้วยกันได้
ใช่ครับเราไม่ใช่ไม่ควรคิดโมเดลว่าเฮ้ยอาเซียนต้องมาแข่งกันไม่ใช่อะโมเดลนี้เป็นโมเดลที่ผิด อาเซียนจะต้องเป็น
ค่ะ
win-win ทั้งคู่ครับผม win-win ทั้ง2ประเทศ3ประเทศ4ประเทศว่ากันไปครับคุณธีริครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ด้วยความยินดีครับขอให้สนุกกับจังหวัดตราดและก็เกาะกงนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ อย่างที่อาจารย์อาจบอกนะคะว่าถึงตอนนี้แล้วนโยบายของแต่ละประเทศเนี่ยควรจะเป็นการเดินทางกันไปอย่างคู่ขนานและช่วยกันพัฒนาเป็นการสร้างความสามารถในการแข่งขันในฐานะอาเซียนนะคะไม่ใช่ว่าประเทศใดประเทศหนึ่งแล้วเดี๋ยวสัปดาห์นี้เราจะได้ยินความคิดความเห็นนะคะจากผู้ประกอบการในประเทศไทยที่จังหวัดตราดจากผู้ประกอบการในเกาะกงของประเทศกัมพูชาดูว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรค่ะและนั่นคือทั้งหมดใน Asean Connect วันนี้ค่ะ